เผลอใจรักตอนที่หนึ่ง เตโช หรือที่ใครๆเรียกว่าไอ้ตาล เด็กหนุ่มหน้าหวาน เป็นผู้โชคดีเป็นตัวแทนได้ไปเรียนมหาลัยอันดับหนึ่ง ที่แม้แต่คนรวยบางคน ถ้าเงินไม่ถึงจริงๆ ก็เรียนที่นี่ไม่ได้ ไม่ใช่มีเงินแล้วจะเรียนได้อย่างเดียว ต้องฉลาดด้วย เขาโชคดี ทุกคนใน บริเวณ หรือว่าละแวกใกล้เคียง ต่างพากันมาส่งลูกตาล เขาซาบซึ้งทุกคนมาพร้อมหน้าพร้อมตา แถมยังมีรถคันใหม่ ซึ่งถอยออกมาให้เขาขับไปใช้ระหว่างเดินทางไปที่นั่น แต่เขาคงไม่ได้ใช้หรอก นอกจากจะเดินทางกลับบ้าน ผมไปนะครับ พ่อแม่ ดี ดีแล้วลูก ตั้งใจเรียนนะ ผมจะตั้งใจที่สุดเลยครับ ให้สมกับที่ผมโชคดีได้ไปเรียนที่นั่น พ่อครับ ไปดีมาดีนะลูก แล้วผมจะมาเยี่ยมบ่อยๆนะครับ เออ อย่าเลย ไอ้ตาล อ้าว ทำไมล่ะลุง เออ เองก็เรียนอยู่ที่นั่นนั่นแหละ ช่วงปิดเทอมเองก็เรียนพิเศษ จะได้ทันเขา ข้าเนี่ย อยากให้เองอ่ะ ได้เกรดดีๆ แล้วจะได้เรียนจบไปไว อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ แถมยัง ช่วยกันถอยรถใหม่ให้ผมอีกอ่ะ เออ ข้าบอกแล้วว่าเองเอาไว้ใช้จะได้สะดวก ถ้าอะไรขาดอะไรเหลือ เองโทรมานะ แต่ตัวเองอ่ะไม่ต้องมาหรอก เดี๋ยวจะเหนื่อยเปล่าๆ จ้ะลุง ลูกตาลขึ้นรถและขับออกไป อดไม่ได้ที่จะเหลือบมองที่กระจก มองไปยังคนที่อยู่เบื้องหลัง ทุกคนต่างพากันโบกไม้โบกมือ อำลาเขา เขารู้สึกอะไรอาวรณ์มีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่ ไม่อยากจะไปเลย จึงเบรกรถกระทันหัน ทุกคนถึงกับเงียบ และหันมามองรถ ที่เพิ่งแล่นออกไป ตาลจอดรถแล้วก็ลงมา ผมไม่อยากไปแล้ว ผมจะอยู่ที่นี่ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ เอ็งต้องไป เอ็งอะเหมาะที่สุดแล้วที่จะไปเรียน อดทนหน่อยนะลูก สู้ๆเขา รีบขึ้นรถแล้วไปได้แล้ว ทุกคนต่างพากันแย่งตะโกนบอกให้ลูกตาลไป ทำให้ตาลเองถึงกับน้ำตาไหลพราก ไม่คิดว่าทุกคนจะห่วงอนาคตเขามากขนาดนี้ เขาจำใจต้องทิ้งทุกคนไว้เบื้องหลัง ก่อนจะขึ้นรถและแล่นออกไป ทันทีที่รถ หายลับไปแล้ว ไม่มีทางที่จะย้อนกลับมาได้ เสียงเฮกระหึ่มกระดังขึ้น ผู้เป็นพ่อของลูกตาลอย่างเทิดถึงกับส่ายหน้า ฟองจันทร์อมยิ้ม ทุกคนต่างดีใจเมื่อตัวยุ่งอย่างลูกตาล ไปจากที่นี่ไม่ว่าลูกตาลจะไปไหน ทุกสิ่งทุกอย่างที่นั่นก็พัง ไปที่เรือ เรือก็พังโดยไม่ทราบสาเหตุ ขึ้นรถ รถก็พังโดยไม่ทราบสาเหตุจริงๆ ครั้งนี้เขากลัวว่ารถที่ลูกตาลขับไปจะพังอีก จึงรวบรวมซื้อรถใหม่ แถมยังมอบโรงเรียนที่ดีให้กับลูกตาลอีก พวกเขาไม่ได้เกลียดลูกตาล แต่ว่าถ้าเด็กคนนี้ไปที่ไหน บรรลัยที่นั่นจริงๆ น้ำไหลไฟดับอะไรประมาณนั้น พี่ พี่คิดว่าลูกเราเป็นตัวโชคร้ายอยู่หรือเปล่า ก็ไม่นี่ ก็แค่ทำไอ้นู่นพัง ไอ้นี่พัง ก็เท่านั้น ล่าสุดก็ทำเอา <laughs> งานประจำปีที่วัด ไฟดับทั้งงานเลยนะพี่ เออ แล้วตั้งหลายชั่วโมงกว่าไฟจะมา มันเกี่ยวกับไอ้ตาลที่ไหนเล่า วัดไม่ได้จ่ายค่าไฟมั้ง เธอก็อย่าคิดมาก พี่ดีใจนะ ที่ตาลมันไปเรียนอย่างนั้น ทุกคนก็ดีใจมั้งพี่ แล้วพี่ว่าคนที่มหาลัยไอ้ตาลมันจะเป็นยังไง จะมีใคร เอ่อ โชคร้ายถ้าอยู่ใกล้ตาลไหม ไม่น่าจะมีหรอก ถ้ามีรถนั่นคงพังก่อนแล้ว เชื่อพี่เถอะ เทิดบอกกับภรรยา เขารู้ว่าลูกชาย ไม่ได้เป็นตัวซวยอย่างที่ใครคิด ที่นำความโชคร้ายมาให้คนอื่น เป็นเพราะหมอดูหมอเดา อย่างไอ้ชง มันดูดวงให้กับลูกชาย ทั้งๆที่ไม่ถูกกับเขา มันทำอย่างนี้ และพูดออกมาเหมือนใส่ร้าย เขายิ่งไม่เชื่อ ไม่มีทาง ที่ลูกที่น่ารักของเขา จะเป็นตัวซวยหรือว่าตัวโชคร้าย ลูกตาลขับรถมาถึงมหาลัย เขาคิดว่ารถคันนี้จะใช้อย่างทนุถนอมที่สุด เพราะทุกคนตั้งใจซื้อให้เขา แต่พอมาถึงสิ่งที่เขากลัวที่สุดก็คือ เขาต้องไปที่ไหนต่อ ตลอดสองข้างทางมีแต่ต้นไม้ใหญ่ มีแต่ป้ายบอกทาง คนสักคนหนึ่งแทบไม่มี หรือว่าเขามาเร็วเกินไป มาผิดที่หรือว่ายังไง แต่พอเลี้ยวเข้ามาเรื่อยๆ หลายๆเลี้ยว ตามเส้นทางบอก ก็เจอเท่ากับผู้คนมากมาย ทำให้รถใหม่ของเขาเนี่ย ดูเป็นรถกระป๋องไปเลย โอ๊ย ขอโทษครับ เออ ไม่เป็นไร ลูกตาลชนกับเด็กคนหนึ่งที่น่าจะอายุไล่เลี่ยกัน เออ เออ ห้องประถมนิเทศไปทางไหนอะ เออ คุณพงรู้ไหมครับ ผมก็ไม่รู้อะ ผมเพิ่งมา แสดงว่านายเป็นเด็กใหม่เหมือนฉันใช่ไหม ใช่ ฉัน ฉันชื่อฟาร์มนะ ฉันชื่อลูกตาล ถ้าอย่างนั้นเราไปด้วยกันนะ ได้สิ ไม่ทันไรเขาก็ได้เพื่อนใหม่แล้ว ถึงจะได้เพราะอุบัติเหตุก็ตาม โห แล้วเราจะไปทางไหนกันเนี่ย เราจะถามใครสักคนดีไหม ลูกตาลยังไม่ทันได้ถาม ก็มีคนพาไป เพื่อรายงานตัว จากนั้นก็พาไปห้องพัก ห้องพักละคน เขารู้จักเพื่อนที่อยู่ในตึกเดียวกัน ก็คือตึก ซี ส่วนคนรวยที่เรียนเก่งก็อยู่ตึก เอ และก็ตึก บี มีกระเช้า มีรถราง แต่ส่วนพวกเขาต้องเดิน มันน่าแปลกที่เขารู้สึกว่าเหมือนมีคนจ้องมองอยู่ บรรดาพวกเขาทุกคนจะมีคิงที่เรียกว่าผู้สนับสนุนที่เรียนอยู่ที่นี่คอยดูแล แต่ว่าจะไม่รู้ว่าคิงคนไหนนอกจากเขาจะเปิดเผยตัว และลูกตาลก็อยากรู้และอยากเจอเขา เพื่อให้เขาช่วยอะไรหลายๆอย่าง ยอมรับว่านอกจากเรียนหนังสือไม่เก่ง เขาก็เล่นกีฬาไม่เก่งด้วย ในห้องที่เขาพัก มีเบอร์ผู้สนับสนุนก็คือคิงของเขา เขาโทรหาคิงทันที นี่คุณอยู่ไหนครับ คุณอยู่ตึกไหน ผมไปหาคุณได้หรือเปล่า ไม่ต้องมาหาฉัน นายต้องการอะไรก็ว่ามา ผมต้องการอาหารครับ ตอนนี้ผมเหนื่อยมาก คุณพอจะช่วยผมได้ไหม ได้ เดี๋ยวจะมีคนไปส่งให้ เออ แล้ว แล้วขออีกอย่างได้ไหมครับ อะไร คือ คือว่าผมคิดว่าไฟในห้องมันน้อยไป ผมกลัวความมืด คุณช่วย เออ ได้ เดี๋ยวฉันจะให้คนไปติด แต่วันนี้ก็นอนอย่างนี้ไปก่อนแล้วกัน วุ่นวายชะมัด เออ เออ ขอโทษครับ ขอบคุณนะครับที่ช่วย สักพักก็มีคนนำอาหารมาให้ลูกตาล โอ้โห อาหารรสเลิศ น่าจะเป็นภัตตาคาร คิงของเขาต้องรวยแน่ๆ มีผู้สนับสนุนดีก็ดีอย่างนี้แหละ แล้วจะอยู่ลำบากให้โง่ทำไม เจ้อ ลูกตาลกินอิ่มแล้วก็ได้เวลานอน พอตื่นเช้ามาก็มีเรื่องวุ่นวายทันที เพราะมีคนทำผิดกฎ นั่นก็คือตัวเขานั่นเอง ที่นำอาหารข้างนอกเข้ามาทานในตึก นายชื่อลูกตาล ชื่อจริงว่าเตโชใช่ไหม โอ้ครับอาจารย์ นายทำผิดกฎ พรุ่งนี้นายต้องทำอาหารเช้าที่โรงครัว ให้เพื่อนๆทาน เป็นเวลาสองวัน เป็นการลงโทษ เออ อาจารย์ แต่ผมไม่รู้นี่ครับ ไม่มีการต่อรองอะไรทั้งนั้น คนทั้งตึกนี้ มีประมาณนี้ หา เยอะแยะขนาดนี้แล้วผมจะทำได้ยังไงเล่า รวมๆแล้วก็มีประมาณหกร้อยกว่าคนทั้งตึกซี แต่ให้เขาทำอาหารคนเดียวเนี่ยนะ มันโหดไปหรือเปล่า ไม่ต้องเศร้าไปหรอกไอ้หนู มีในครัวน่ะ มีแม่บ้านช่วยอีกตั้งหลายคน ขอบคุณครับป้า ลูกตาลให้พวกเราช่วยไหม เออ ไม่ต้องหรอก ลูกตาลมีเพื่อนใหม่ที่ชื่อฟาร์มพัดโบก แล้วก็หวาน แล้วก็ซินมาอีกคน แต่ถ้าแม่บ้านไม่บอกก่อนว่าอาจจะผิดกฎ ดีไม่ดีก็อาจจะลงโทษกันทั้งกลุ่ม ทำให้ลูกตาลโมโหมาก คิงของเขารู้อยู่แล้วว่านี่มันผิดกฎ แต่ก็ยังเอาอาหารมาให้ เท่ากับแกล้งกันชัดๆเขาเหนื่อยมาก เพราะในตอนเช้าต้องมาทำอาหาร ตอนนี้ผู้คนได้พักเป็นเวลาสิบวัน ยังไม่ทันให้เริ่มเรียน แต่เขาก็เหนื่อยซะแล้ว คอยดูเถอะ ถ้าเจอหน้านะ เจ้าคืนไส้เข็ด เอาคืนอะไรจ๊ะ ลูกตาล อ๋อป้า ป้าลุง อืม คิงของเราน่ะ นี่ ส่งคนมาช่วยสามคน เราไม่ต้องทำแล้ว ฮะ แล้วผมจะไม่ผิดกฎหรอครับ คงไม่มั้ง เพราะว่าเราก็อยู่ในครัวนี่ จริงด้วย ขอบคุณมากครับป้าลุง ไม่เป็นไรหรอก เราน่ะ โชคดีนะ ที่เราได้ผู้อุปถัมภ์ใจดีขนาดนี้ รู้ไหมว่าเราโชคดีลูกตาล ผมว่าไม่ได้โชคดีหรอกมั้งครับป้าลุง คิงของผมอะแกล้งผมตั้งแต่วันแรกเลย ก็แค่รับน้องละมั้ง ครับ เขารู้สึกว่าแม่ครัวที่มีมากอยู่หลายคน จริงๆแล้วมีหลายคนมาก แต่พอเขาถูกทำโทษก็ถึงจุงตัวออกไป แต่พอคิงของเขาส่งคนมาช่วย เท่ากับมีแม่ครัวเท่าเดิม นั่นมันทำให้ทุกคนไม่ต้องเหนื่อย ลูกตาลก็สบายใจ อาหารเช้ามื้อนี้อร่อยเป็นพิเศษ โห ลูกตาลทำอร่อยมาก ไม่ใช่ฉันหรอก แต่ว่ามัน มันเป็นแม่บ้านต่างหากเล่า เฮ้ย นั่นมันคนตึก บี กับตึก เอ นี่ มาทำอะไรที่นี่อ่ะ นั่นสิ รู้ได้ยังไงซินมา ว่าเขาไม่ใช่คนตึกเดียวกับเรา ก็ดูปลอกแขนนั่นสิ สีแดงก็แสดงว่ามาจากตึก เอ กับตึก บี แน่ มาทำอะไรที่นี่อ่ะ อุ้ย พวกนั้นลุกหนีหมดเลยอ่ะ นั่นสิ ลูกตาลแปลกใจมากที่อยู่ นักศึกษาในตึกนี้ก็พากันลุก เพราะตึก เอ ตึก บี เข้ามานั่งแทน เอาแล้ว นี่พวกเขามันจะมาแย่งเราทานอาหารที่นี่หรอ ถ้าจะใช่จริงๆด้วยอ่ะ มากันเยอะขนาดนี้ แล้วพวกเราล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้จะทำยังไงอ่ะ เฮ้ย เราต้องลุกแล้วแหละ จินมาสะกิดเพื่อนทุกคนให้ลุกขึ้น เมื่อมีคนตึก เอ และตึก บี มาเพิ่มอีก ดูเหมือนว่าทุกคนตั้งใจจะมาทานอาหารที่นี่ แล้วทำไมพวกเขาต้องมาแย่งด้วยเนี่ย นั่นสิ หลายๆคนไปทานอาหารที่ห้อง ลูกตาลกับเพื่อนๆก็เช่นกัน แต่ตัวเขาเดินลังท้ายจนถูกดึงเอาไว้ จะไปไหน โอ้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 รุ่นพี่ ใช่ ไปนั่งด้วยกัน ได้ข่าวว่าอาหารมื้อนี้เราเป็นคนทำ ถ้าไม่อร่อยแล้วก็เจอดีแน่ ยูตะ ตัวร้ายของโรงเรียนใครๆก็กลัวได้รู้ว่ายูตะต้องจานมาหาเรื่องลูกตาลแน่ๆโต๊ะของเขามีอีกคนหนึ่งก็คือฮาซัน ฮาซันเป็นผู้ชายเงียบๆจ้องมองลูกตาลตาไม่กระพริบ นั่งลง เออเออครับครับ ลูกตาลทำอาหารเงียบๆเหลือบมองแต่ละคน เพื่อนเหรอใช่มีตั้งสี่ห้าคน เออไม่ใช่สิเจ็ดคนต่างหาก อาหารเนี่ยไม่เห็นจะอร่อยเลย ไม่ได้เรื่อง ลูกตาลสะดุ้งเมื่อยูตะวางช้อนบนจานอย่างแรง โอ้เออก็ ก็อร่อยดีนี่ครับพวกคุณว่าไม่อร่อยได้ยังไง แม่ครัวก็เสียใจแย่ ก็ไม่อร่อยก็ไม่อร่อยสิ พวกฉันเนี่ยอุตส่าห์มาชิมไม่ได้เรื่องเลยอาหารอะไรก็ไม่รู้ คิดว่าเด็กใหม่จะทำอร่อยซะอีก ใช่ไหมฮาซัน พอสักทีเถอะนา ถ้ากินอิ่มแล้วก็กลับเถอะ อย่ามีเรื่องเลย ฉันเหนื่อยอยากจะพัก เดี๋ยววันนี้ฉันจะพาพวกแกออกไปข้างนอก ไปเลี้ยงดีไหม เออพูดอย่างนี้ค่อยอารมณ์ดีหน่อย งั้นพวกเรากลับ พอฮาซันลุกขึ้น ยูตะ กำลังเดินตามไป ทุกคนที่มาจากตึก A ตึก B ก็ทยอยพากันเดินออกไปจนหมด ลูกตาลถึงกับถอนหายใจออกมา เป็นยังไงบ้างลูก ปะลุงนี่มันอะไรกันครับ เราโดนรับน้องนะสิ แล้วพวกนั้นล่ะ ตัวร้ายเลยแหละดีนะเรารอดมาได้เนี่ย เสียดายจัง ผมเนี่ยน่าจะเอาคืนหมอนั่นถ้ารู้อย่างนี้ทำอาหารรสเด็ดต้อนรับเลยก็ดี อย่ามีเรื่องเลยนะลูกตาล เอาเป็นว่าวันนี้ถือว่าโชคดีที่เราไม่มีเรื่องกันแล้วกัน ระวังตัวไว้ด้วยแสดงว่าเราเนี่ย ได้หมายหัวไปแล้ว หมายหัวอะไรครับคิงของผมต้องช่วยได้สิ ลูกตาลไม่เชื่อหรอกว่าคิงของเขาจะไม่ช่วยขนาดอาหารที่ทำวันนี้ยังส่งคนมาช่วยเลย แต่ว่าวันเนี้ยเขาเกิดมีเรื่องทำไมถึงไม่โผล่มา อยากจะรู้นักว่าคิงของเขาเป็นใคร เขาตัดสินใจโทรหาคิงอีกครั้ง ไม่ได้สนิทอย่าโทรบ่อย ก็ก็ผมมีเรื่องร้อนใจนี่พวกเขาจะออกไปข้างนอกกันได้แล้วผมออกไปได้ไหม จะออกไปก็ออกไปได้แต่หากเกิดเรื่องฉันไม่ช่วยแน่ แล้วแล้วทำไมคุณไม่ปกป้องผมอ่ะ ฉันทำอยู่แล้วฉันก็ทำไปแล้วเรียกว่าไม่ปกป้องได้ไง แล้วทำไมผมถึงไม่เห็นคุณเลย คุณจะไม่ให้ผมรู้จักตัวตนคุณหน่อยหรอ ไม่จำเป็น แค่ยังไม่เจอฉันก็วุ่นวายจะแย่ แค่นี้แล้วกัน วันนี้อย่าก่อเรื่องอีก ถึงฉันเป็นคิงของนาย ก็ใช่ว่า ฉันจะดูแลทุกเรื่อง เพราะฉันก็มีเรื่องมากมายต้องทำเหมือนกัน ปวดหัวจริงๆเลย นี่ ลูกตาลไม่ทันพูดอะไรต่อก็เจ็บใจมาก คิงของเขาเย็นชาหน้าดู อย่าให้รู้นะว่าเป็นใคร ถ้ารู้แล้วก็ถ้าจะเกาะติดหนึบไม่ยอมปล่อยเลยทีเดียว ลูกตาลอยู่ในห้องหรือเปล่า อยู่สิ อ้าวซินมา มากันหมดเลยเหรอ ก็ใช่ พวกเราเป็นห่วงแก แกอาจจะโดนหมายหัวไว้แล้วอะ ไม่เป็นไรหรอก ไม่เป็นไรได้ยังไง คนที่อยู่ที่นี่มาก่อนเขาบอกว่าคนที่โดนหมายหัวก็จะโดนแกล้ง โดนทำร้าย ถึงขั้นอยู่ที่นี่ไม่ได้ ฉันก็ไม่อยากจะอยู่เหมือนกัน กะว่าสักสามเดือน ถ้าฉันไม่ผ่านโปรฉันก็จะกลับแล้วอ่ะ ฉันไม่อยากอยู่ ได้ยังไง ต้องสู้นะลูกตาล ฉันก็อยากจะสู้นะ แต่หัวฉันมันไม่ได้ ถึงสู้ไป ฉันก็ต้องโดนส่งกลับอยู่ดีนั่นแหละ ลูกตาลพอเข้าใจว่าสิ่งที่เพื่อนๆพูดหวังดี แต่ความกดดันที่เรียนกับคนเก่งมากขนาดนี้ เขาคงเครียด แล้วเพื่อนๆของเขา ท่าทางที่ถูกคัดเลือกมาก็จะเรียนเก่งด้วย ไม่เหมือนตัวเขาเลย ที่ถูกสนับสนุนมากกว่า เขาคงเอาตัวไม่รอด ต่อให้ผ่านเทอมนี้ไปได้ เทอมอื่นก็ถูกส่งกลับบ้านอยู่ดี แต่ไม่เป็นไร เรียนที่ไหนก็เหมือนกัน ตอนนี้พวกเขาทำได้เพียง แค่สำรวจ รอบๆมหาลัยก็เท่านั้น มันร่มรื่น และเป็นเหมือนสวนสาธารณะที่ติดต่อกัน ไม่ว่าจะตึก A ตึก B หรือตึก C มันดูร่มรื่นและสวยงามมาก และที่สำคัญเป็นที่น่าเสียดาย ที่ตึกของเขาไม่มีกระเช้าสวยๆไว้นั่งบ้าง ไม่มีรถราง ไว้ชมบรรยากาศ นั่งรถชิลๆก็ไม่มี มีแต่กระเช้าที่ส่งของที่ไปถึงตึก C ก็เท่านั้น